คู่โลด
แม่นแหละ
<laughs> บ่ได้ต้องคุยเลย
บ่ได้ต้องคุยเดะ แบบว่าเออเจ้าเฮ็ดหยังจั่งซั้น
เอ้าคือง่ายแท้เนาะ
อันนั้นอันนี้
<laughs> คือมาง่ายแท้เอื้อย ฮะ
คุยก็อย่าคุยโดนเดะ
<laughs> บ่ <laughs> เอ้า
เพราะว่าเราบ่แม่นวัยรุ่นเดะ
โอ
บ่มีแนวสิ้เว้าเดะ
มีแต่ว่าเข้า เข้าใจกันแล้วแม่นโอเคโลด
อือ เข้าใจกันแล้วแม่นโอเค
โอ้ยเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวสาวนวลก็เดินทางมาพี่ละเนาะอ่าไกลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ประมาณอยู่ เจ็ดแปด กิโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เดินทางมาทางเซโนพี่ละเนาะก็ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำทางสาวนวลมาได้ สองสาม มื้อแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าอยากได้เพจหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของเอื้อยเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็บ่มีเวลาเวลามาให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มีอ่าถือว่ามีโอกาสและก็มีเวลาเวลาพ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้เดินทางเข้ามาหาเนาะอ่ะทางสาวนวลก็บ่เคยรู้จักเพิ่นจักเทื่อหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮือนซานลานแป้นของเพิ่นอยู่อาศัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโคตรงามเลยเนาะบรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องลมเย็นเนาะมีต้นไม้ต้นตอกหน้าบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีสวนผักสวนหญ้าเนาะโดยอ่ะสาวนวลก็สิเลาะเบิ่งรอบๆบ้านเพิ่นนิดหน่อยแล้วก็สิเข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าก็มากับหนุ่มๆอ่ะสบายดีเด้อทางนั้นเด้ออ่ะสบายด
สบายดี สบายดี
ี
โอ้ยสบายดี ฝากเอฟ
โดยโดย
ซี สาวนวลเพิ่นติดตามช่องให้ในเด้อ
ซอกหยังเนาะ
ช่องบ่าวพรชัย Channel
ช่องบ่าวศรีราช Channel เด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยเนาะก็ติดตามมาแน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อยู่
อืมก็โอเคซะก็สิได้เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮือนชานลานแป้นที่เพิ่นอยู่อาศัยเนาะปัจจุบันนี้พ่อพี่น้องเอ้ยคือทางสาวนวลก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะหรือว่าครอบครัวเพิ่นส่วนตัวเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็ยังบ่ขอชี้แจงหรือว่าเว้าไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ต้องถามทางเอื้อยเพิ่นก่อนความเหมาะสมเนาะโดยอันนี้ก็คือเฮือนชานเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นอยู่จักคนทำมาหากินหยังเนาะสาวนวลก็ยังบ่ฮู้หรอกพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะอ่ะจังใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิถามรายละเอียดจากเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นคงสิให้คำตอบพ่อพี่น้อง อืมเนาะเอื้อยเพิ่นก็นั่งพอดี
โอ้ยตอนนั้นจนมือหนึ่งเสียคน
สบายดีเอื้อย
โดย
อืมอ่ะโอเคเนาะที่สาวนวลก็ได้มาฮอดมาถึงที่บ้านเอื้อยเพิ่นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำเข้ามาแหละทางสาวนวลก็บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยังดอกเนาะโดยอ่ะขออนุญาตถามชื่อเอื้อยเด้อชื่อเอื้อยหยังน้อ
ชื่ออ้ายจอม
เอื้อยจอมเนาะ
โดย
โดยอายุจักปีแล้วเอื้อย
สี่สิบสอง
อืมปัจจุบันนี้เฮ็ดราชการหรือว่าแบบอยู่ธรรมชาติเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนบ่
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน โดยชาวไร่ชาวนา
โอ้ปลูกผักปลูกหญ้า
โดย
อืมขายส่งตลาดบ่หรือว่าแนวใด
ขายส่งตลาด
โอ้โดยโดยโดยอ่ามื้อหนึ่งได้จักพันจักหมื่นจักแสน
บ่ได้หลายแล้วช่วงนี้ยามฝน
อ๋อ
ปลูกยากแหน่จักหน่อย
โดยโดยก็คือว่าทางเอื้อยนี่เป็นสาวโสดแม่นบ่
โดย
อืมสาวโสดนี่คือสาวแม่หม้ายหรือว่าสาวแม่ฮ้างเอื้อย
หม้ายก็ได้เป็น ร้างก็ได้เป็น
โอ้ทั้งหม้ายทั้งฮ้างแม่นบ่
โดย
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าทางเอื้อยนี่ผ่านอ่าได้ผัวมานี่สองคนแล้ว
โดย
อืมคนที่แรก
เป็นหม้าย
หม้าย
โดย
ผู้ที่สองเลยค่ะ
เลิกรากัน
อืมเลิกรากันด้วยเหตุผลหยังเอ่ยคือว่าเลิกรากัน
ก็ อยู่บ่เข้าใจกันนี่แหละสาวเอ้ย
อื
เพิ่นติดเล่นเนาะ
ม
ติดแส้พันสาว เล่นหวานเล่นยา เสพยาหยัง เราอยู่นำบ่ได้แบบนี้น่ะ
โอ้ผู้
บ่เข้าใจกัน
โดยโดยผู้ที่สองเนาะ
โดย
คือว่าใช้ชีวิตเพิ่นอยู่นำเพิ่นนี่ได้จักปีเอ่ย
สามสี่ปีนี่ล่ะ
อืมมีลูกจักคน
มีลูกนำเพิ่นนี่บ่มี เลิกรากันนี่
โอ้บ่มีเนาะ
โดย
อ่าคือคือว่าเอื้อยนี่บ่มีลูกอ่าจักคนเลยนำเพิ่นนี่
บ่มี มีแต่
แต่คนที่แรกเด้
คนแรกมีคนหนึ่ง
โอ้คนหนึ่งใหญ่แล้วบ่เอ่ย
สิบปีแล้วเดะ
โอ้ได้สิบปี
โดย
คือว่าอันลูกคนกกเนาะ
โดย
อืมถือว่าเอื้อยนี่แต่งงานนี่คือว่า
อายุสามสิบสามปี
อายุ โอ้ <laughs> ก็พอเนาะพ่อพี่น้องเนาะอายุแก่แล้วจั่งซี้เนาะอืมเราจั่งมีครอบครัว
โดย คันเราสิแต่งสร้างครอบครัวแต่ยังน้อยเพิ่นย้านบ่กุ้มบ่หุ้มตัวเอง
อืมโดยโดยก็คือเรือนชานลานแป้นนี่คือว่าผัวเป็นคนสร้างสามา
โดย
ผัวกคนกกหรือว่าคนที่สอง
คนกก
คนกกเนาะ
โดย
โอ้แต่เพิ่นเสียไปแล้ว
โดย
อืมขอแสดงความเสียใจนำเนาะแต่หลายปีได้แม่นบ่เพิ่นจากไปเอ่ย
หลายปีแล้ว
อืมก็คือตอนนี้ก็คือแบบอยู่กัน
กับลูกสองคน
จักคน สองคน
โดย
โอ้เนาะ คือว่าอยู่กันเพียงสองคน แต่ละมื้อก็เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้านำเลินนำแถวนี้แหล้วเนาะ
โดย เสียหญ้าเสียยุนำมื้อนี้แหละ มันแดดแล้วก็หยุด
อื
<chuckles>
ม โดย ๆ ๆ อ่า ทางนั้นเดะสะเป็นดินของเอื้อยบ่ ข้างหลังบ้าน
ดินทุ่งนา
ทุ่งนาเป็นดินของเจ้า
ของแม่
ของแม่
โดย
โอ้ โดย ๆ ก็คือทางเอื้อยนี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
มา บ่มีผู้พาเฮ็ด <chuckles>
อืม บ่มีผู้ชายพาเฮ็ด
โดย
แต่ว่ามีนาเนาะ
มี
โอ้ แต่ว่าซื้อกินปัจจุบันนี้
ซื้อกิน เพราะว่าสอง
อืม
สองป้ากับลูก
อืม
ซื้อเอา บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเดะซะ
แต่ว่ากุ้มอยู่ติเอื้อย
ก็ถู ๆ ไถ ๆ ไป
อื
<chuckles>
ม โดยๆ
ทุกมื้อนี้อิหยังก็แพงเนาะ
แม่น ใช้จ่าย
แม่น
เงินคำก็หายากคือว่าแหละ
แม่น
อ๋อ โดย ๆ คืออยู่สองคนก็ คือว่าแหล้วเนาะ ลูกไปร่ำไปเรียนแม่นบ่
แม่น
อืม ลูกไปก็คือแบบเงียบ
เงียบ
<chuckles> อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเสียหญ้า แดดแล้วก็เซา
โอ้ โดย ๆ ก็คือทางเอื้อยนี่เปิดใจแม่นบ่
โดย
เปิดใจหาคู่
โดย
อืม บ่แม่นคนคุยเด้อเนาะ
บ่แม่นคนคุย อยากได้คู่เลย
<chuckles> เอ้า แปลว่าไผเข้ามานี่คือว่าต้องการเป็นคู่โลด
แม่นแหละ
<laughs> บ่ได้ต้องคุยเลย
บ่ได้ต้องคุยเดะ แบบว่าเออเจ้าเฮ็ดหยังจั่งซั้น
เอ้าคือง่ายแท้เนาะ
อันนั้นอันนี้
<laughs> คือว่าง่ายแท้เอื้อย ฮะ
คุยก็อย่าคุยโดนเดะ
<chuckles> บ่ <chuckles> เอ้า
<chuckles> เพราะว่าเราบ่แม่นวัยรุ่นเดะ
โอ
บ่มีแนวสิ้เว้าเดะ
มีแต่ว่าเข้า เข้าใจกันแล้วแม่นโอเคโลด
อือ เข้าใจกันแล้วแม่นโอเค
โอ้ยเนาะ คือว่าจั่งซั้นน้อเอื้อยเราบัดนี้ แต่หลายว่าต้องโอ้ต้องลม รู้กกปลายสาเหตุเพิ่นมาจั่งใดเพิ่นทำอาชีพหยัง
อ้าว เพิ่นก็ลม ก็ถาม
ถามบ่ <chuckles>
ทำอิฐนั้นถามโลดแหละเข้ามานี่มื้อหนึ่งข้อยถามเจ้าเกือบเบิดแหละ
อาๆ
<chuckles>
ให้ ให้ตอบความจริงเนาะ
ให้ตอบความจริง
โดย
ข้อยสิเชื่อบ่เชื่อมันเรื่องของข้อย
แม่นแม่นอา
แม่นแต่ข้อยถาม ถามอยู่แล้วเจ้าเฮ็ดงานหยัง มีลูกจักคน ครอบครัวเจ้าเด
โดย
ข้อย เอื้อยถามได
โดย โดย
บ่ให้เครียดบ่ให้ร้าย เราอยากถาม เราอยากรู้
แม่น เราอยากรู้รายละเอียด
เราบ่แม่นวัยรุ่นแล้ว มื้อนี้เจ้าไปกินหยัง
แม่น
อันนั้นอันนี้ บ่ บ่ให้ถาม
มันเสียเวลาแม่นบ่ <chuckles>
เสียเวลา เอาเข้าเรื่องโลด
โอ้ย โดย ๆ คือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็อายุหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่าเว้าแบบง่ายง่ายนะเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าเว้าถูกใจ
มันบ่แม่นวัยรุ่นสิมาเล่นโตแล้วเดะ
อืม แม่นแม่นแม่น
แม่น
ก็ต้องโอ้ลมกันถามรายละเอียดจักมื้อจักหลายแบบว่าตกลงเลย
ถาม
<chuckles> ตอนนี้เดะ เปิดใจมาได้จักมื้อแล้วนี่
หม้องสองทิศแล้วใด
โอ้ แล้วมีคนคุยถูกใจแล้วบ่
ก็ยังบ่เห็นว่าสิไปฮอดขั้นใดอยู่ แต่ว่า
อืม
คล้ายคล้ายว่าเพิ่นก็ยังปิดบังเราอยู่หั้นนะ
เอ้า
ก็ยังแบบว่าอันนั้นอันนี้ ผู้บางคนว่าไปตัดหญ้าให้ควายอยู่ โอ๊ย ข้อยก็ยอมเด้อ
<laughs> จั่งใดเอื้อย <chuckles> ตัดหญ้าให้งัวให้ควาย โอ้ แล้วเอื้อย อั่น มักคนประเภทแบบใด เพิ่นรวยหรือว่าเพิ่นมีฐานะหรือว่าพอกินพออยู่
เราบ่ได้ว่า บ่ได้เน้นว่าเพิ่นรวยหรือเพิ่นมีฐานะ เพิ่นรับชีวิตการเป็นอยู่ของเราได้บ่ รับลูกเราได้บ่
อ๋อ
คือชีวิตครอบครัวข้อยขาดแคลนแบบซี้
โดย อา ๆ ๆ
เออ ขาดผู้นำจั่งซี้ เจ้าสามารถรับเลี้ยงดูได้บ่ หยังนี้นะ เอื้อย เอื้อยอยากได้ประมาณนี้ บ่ได้เน้นว่ารวย คนรวยเขาก็คือบ่เอาเราดอก เราเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน
อา ๆ ๆ ๆโดย
แม่นบ่
โดย
เราก็แบบว่า เออ
แต่ก็พออยู่พอกินเนาะ
พออยู่พอกิน
อา แล้วก็ทำมาหากิน
พาสร้างพาสากุ้ม แบบว่า หยังเกาะ หวังว่าแบบว่าฝากชีวิตได้หั้นนะสาว
โดย โดยเนาะ
แม่น
ก็บ่ดิ้นแนวบ่ดับบ่ดีเนาะเอื้อยเนาะอืม
โดย
ขออย่างเดียวหั้นแหละ คือว่าแหละ เราอยากได้ไผก็คือแบบ อ่า เอาผู้จบผู้งาม
ผู้บางคนเพราะว่าเลือกบ่ บ่ได้เลือก เพราะแถวบ้านข้อยมันบ่มีผู้
อืม
ผู้เป็นตาเลือก
อ๋อ โดย ๆ คือว่าคนนำบ้านเรานี่คือบ่ได้คุยได้หยังเพิ่นเลยบ่ หรือว่าแนวใด
บ่มันบ่มีผู้ให้คุยซ้ำ
อ๋อ คือว่าบ่มีผู้ให้คุยเนาะ ผู้ เอื้อยคือเป็นคนจบคนงามอยู่ใด
บ่มีผู้ให้คุย
อืม เพิ่นก็บ่ได้แซวได้หยังบ่
บ่มีผู้ให้แซว บ่มีไผมากล้าแซวซ้ำ
<laughs> โอ
เพราะเราเฒ่าแล้ว
้ โดย โดย โดย
อืม
ก็คือว่าเราก็อยาก อั่น มีคู่ไวไวเนาะ เพราะว่าอยู่ไปมันก็
เสียเวลา
เวล่ำเวลาเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยเสียเวลาเราทำมาหากิน
เสียเวลา
มีคู่ชีวิตแบบ อ่า ช่วยกันสร้างกันสา
แม่นแหละ
ได้รักลูกเรา
แม่น
อืม แล้วเอื้อยมักประเภท อั่น อายุส่ำใด น้อยหรือใหญ่ ใหญ่ แก่
สี่สิบขึ้นไป สี่สิบปลายขึ้นไป
สี่สิบ หกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าลงมาเนาะ
แม่น โดย
ถ้าน้อยอีหลีก็บ่เอา
บ่เอา
<laughs> เอาแก่กว่าเราแหน่เนาะ
บ่อยากเอาใจเพิ่น
โดย โดย
โดย
อา โดย โดย บ่เอาใจเพิ่นนี่คือว่ามีคนมักอยู่บ่ แบบน้อยกว่าเราแล้วมามักเรามีอยู่บ่เอื้อย
ก็เคยมีอยู่ได
อ๋อ
น้อยแบบประมาณสามสิบ สามสิบปลายส่ำ
อา ๆๆ
อือ บ่ บ่เอา
บ่เอาเนาะ
บ่
เพราะ เพราะหยังเอ่ย
เพราะเพิ่นอายุยังน้อย เราผัดเฒ่าแล้ว
อืม ย้านมันมีจิตใหม่ใจสองแล้วไปอีกแม่นบ่
แม่น
โอ
คัน้เอาผู้นี้จั่งใดมื้อหน้าก็ต้องว่าเป็นแม่ร้างอีก
อ๋อเออ
อือ ก็เลยว่าอย่า บ่ บ่ บ่เอาซะ
ๆ ก็เลยคิดแบบนั้น
แม่น
อืม ก็เลยตัดสินใจบ่สนหยังเลยบ่เอาเนาะ
แม่น เพิ่นก็เข้ามาแบบว่าคืออยากลมอยากหยังนี่ล่ะ ก็บ่ลมเพิ่น
อืม แต่เพิ่นก็เห็นหน้าเห็นตา
แล้วสุดท้ายเพิ่นก็เผยออกมา เพิ่นก็มีผู้แสวผู้สาว
โอ้ เออ ๆ ๆ เพิ่นก็มีแล้ว
มี
อืม ก็คือว่า อั่น ทางเอื้อยนี่ก็แบบเฮ็ดสวนเฮ็ดผัก แต่ไก่กานาหุ่งก็เลี้ยงติเอื้อยน่ะ
ก็เลี้ยงอยู่
อืมเนาะ
พอได้ อั่น
ไก่เราธรรมดานี่บ่
ไก่ลั่นเราธรรมดา
อืม ถือว่ามี อั่น อาชีพติดตัวอยู่ใดนี่
พอได้กินข้าวแห้งข้าวปลายนำเรือนนี่แหละ
อา โดย ๆ คือว่ากับข้าวกับน้ำเรานี่ก็ต้องซอกต้องหาหรือว่าไปซื้อตลาดตะลี
ส่องหา ลางเทื่อก็ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้
โอ้ เคยไปบ่เจ้าอะ
เคยไป
บ่ว่า <laughs> อ๋อ
ป่าหน่อไม้ไร่พู้น อยู่ดงพู้น
บ่
เคยไปได๋
เออ
จนเสียมหัก <chuckles>
<laughs> ถือว่าเป็นคนดุคนหมั่นอยู่เดะนี่เนาะ โอ้ บ่ทรงว่าสิไปหาหน่อไม้ดอกใด
ไป
อืม โดย ๆ ก็คืออันน่ะทางเอื้อยนี่ สิ อ่า พร้อมแจกเบอร์หรือว่า Facebook ได้อยู่บ่เอื้อย
มีแต่ LINE
แบบว่าอยาก บางทีเนาะหลายคนหลายช่องนี่แหละเนาะ คือน้องมานี่ก็ต้องมีช่องหนึ่ง
โดย
บางทีเพิ่นอยากได้อยากคุยหั้นนะ
โดย
เนาะ ก็พร้อมแจกอยู่แม่นบ่
โดย โดย
โดยให้เอื้อยแจกเลยเนาะ
โดย
อ่ะ โอเค เผื่อเพิ่นติดต่อคุยหาเนาะ เทื่อเว้าบ่ได้เนาะ หลายผู้หลายคน บ่ถูกใจผู้หนึ่งก็ถูกใจผู้หนึ่งก็มีเนาะ
สิได้อยู่บ่น้อ เราเฒ่าแล้ว
ได้ แนวใดก็ได้
มีแต่ ไอดี LINE
ไอ ดี LINE นี่เนาะ โดย
โดย
ย่อ จ่อ ๆ มาเด้อเอื้อย โอเคเนาะ โดย โอเคเอื้อย อ่า ไอ ดี LINE พ่อพี่น้อง Facebook เด้ซะเอื้อย
Facebook ก็มีอยู่ซะ หากเฟซนี่ยังบ่รู้ว่าไผเป็นไผเดะ
เอ้า จั่งใดล่ะบัดนี้
แบบว่าเราบ่เข้าใจเพิ่น <chuckles>
อ๋อ ชื่อจั่งใดล่ะเอื้อย บ่อยากเป็นเมียใหญ่ แต่อยากเป็นเมียน้อย อ้าว เอื้อยคือว่าจั่งซั้นบาด <laughs> เขียน เขียนชื่อเฟซคักอีหลีบาดนี้ หือ คือบ่อยากเป็นเมียใหญ่
ผัวมักติดเมียน้อยก็เลยตั้งชื่อเฟซแบบนี้
โอ้ แบบคำสาปแช่งกันบ่หรือว่าแนวใดล่ะนี่
บ่แม่นว่าคำสาปแช่ง
<laughs> ฮะ
แบบว่าเมียใหญ่ผัวบ่ค่อยอยากอยู่นำเดะ เขาคือมักไปอยู่นำแต่เมียน้อยก็เบิ่งสิลองตั้งเฟซ
อื ม
ฮอดแต่เมืองนอกบ่ได้โทรมา ชื่อเฟซเจ้าคือคักแท้วะ
อ๋อ <laughs> โดย คัก ๆ เนาะ
โดย
อ๋อ ก็เว้าง่ายๆก็
ก็เลยบ่เว้าเนาะให้เบิ่งเอาซิดีกว่า
ผัวที่สองนี่เพิ่นมีเมียน้อยบ่เอื้อย
แม่น
โอ้ เออ ๆ ๆ คือว่าจับได้ไล่ทัน
จับได้หลายทัน
อืม
บ่หย่าบ่เซา ไปตบไปแต่งเขา ฉีกใบหย่าร้างกับข้อย ไปอยู่กับเขา
อา ๆ
ไปอยู่กับเขาได้สามสี่เดือน กลับมาแต่งมาแปลงใหม่ ก็เป็นอีกคือเก่า
มาเอาเจ้าใหม่ โอ
รอบสองแล้วข้อยยอม
้ โดย
จีกให้เลย
เพิ่นไปเอานี่ไกลบ้านอยู่บ่ คือว่าอยู่ใกล้ใกล้นี่
เอากลุ่มสามนี่ ล่าสุด
อ๋อ คนเซโนเดียวกัน
แม่น แต่ก่อนไปอยู่ปากช่องข้อยก็จ้างรถไปนำ
อ๋อ
แต่กี้ข้อยขับรถบ่เป็นข้อยก็จ้างรถไปนำ
โดยโดย อืม
สองพันข้อยก็ไป คะแนนให้ข้อยพ้อ ไปกับพ้ออีหลี
โดย โดย พ้ออีหลีอยู่นำกัน
ทันอยู่นำกัน
อืม เนาะ
ตีเราฆ่าเราให้เขาเบิ่งอีกนะ
ตีอีก
แม่น
ป๊าโต
ทั้งที่ ทั้งที่ตัวเราเองอะผิด
อือ ๆ ๆ ๆ
อืม ลูกเมียไปนำนี่ตีเราต่อหน้าเขา โชว์เขาอีกได๋ว่าตัวเก่ง
โอ้
อืม
เนาะ มันก็เจ็บเด้เนาะเอื้อยเนาะ
เจ็บ
อืม เจ็บใจเราผู้เป็นลูกเป็นเมีย
ถามว่าให้โอกาส ลูกผัวบ่ให้โอกาส
อืม ให้โอกาสตลอด
ให้โอกาสมาก็เป็นคือเก่าอีก คนผู้เก่าเนาะ
อืม โดย โดย
มีแต่เผาถิ้มมันจั่งแล้ว
โดย ก็คือเพิ่นว่าแหละเนาะเอื้อยเนาะ
<chuckles> แม่น
มาหาขอดมันก็ขอดอยู่จั่งซั้นเนาะมันบ่มีมื้อลาคือเพิ่นว่าเนาะ
แม่น โดย
คนผู้เก่าก็คือเก่าบ่
คือเก่า
บ่มียอมเปลี่ยนแปลง
แม่น เป็นหยังจั่งว่าให้โอกาส
อา
คิดว่าเราเคย เอ้อ ทุกข์ยากมานำกันเนาะ เออ ให้โอกาสเบิ่งเผื่อเพิ่นเปลี่ยนจงเปลี่ยนใจเนาะ คนอีกอย่างเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว อายุก็หลายแล้ว ห้าสิบแล้ว ก็ยังคือเก่า
โดย อืม โดย โดย
ซ้ำบ่หนำเด็กน้อยสิบแปดสิบเก้าเป็นหมู่คุมื้อนี้
เจ้าหั้นใด
บ่แหล้ว เพิ่นน่ะ
อ๋อ ผู้ชายวัยรุ่นนำเดียวกันบ่
เอ้า เสพยา
โอ้ ๆ ๆ ๆแม่น
อืมติดเชื้อ
ๆๆแล้วก็เด็กน้อยมันก็ต้องติดอยู่แล้ว
มันก็เบิดเท่านั้นแหละเด็กน้อย มื้อวานมื้อซืนก็เป็นหมู่กัน
อืม แต่เพิ่นยังอยู่นี้ อยู่เซโนนี้
บ่ เพิ่นไปอยู่บ้านเมียเพิ่นแล้ว
อ้าว บ้านเมียอยู่ไสล่ะบัดนี้
พากันไปอยู่ทางอื่นแล้ว
อ๋อ เออ ๆ ก็ยังดีซั้นเนาะ
โดย
ย้านว่าเพิ่นอยู่แถวนี้สิมาป้วนเปี้ยนอีก
บ่ บ่มา
อืม
มาบ่ได้ได
โดย โดย
เพราะขาดกันคักแน่ มีนายบ้องนายบ้านเซ็นหยังคักแน่
เจ้าก็คิดย้านระแวงอยู่บ่อยู่คนเดียวแบบนี้ก็ดาย
ค่ำมาก็พาลูกเข้าเรือนโลดแหละ
อืม ล็อกกุญแจไว้เนาะ
บ่อยู่ได๋ข้างนอกแม่น
อืม แม่น ๆ มันก็รู้สึกแบบเปลี่ยวอยู่เดะเอื้อยเอ้ย
ค่ำมาแล้วก็เข้าถ้ำได๋เปลี่ยว แม่นแหละ มีแต่ป่า
อืมทางนี้ก็ป่า
มีแต่ เข้าถ้ำ ค่ำมาแล้ว
อืม อือ ๆ ก็ฮู้เขาทับ <chuckles>
มันบ่มีผู้ชายเดะซะ แม่นแหละ
อา โดย ๆ ก็คือว่าเว้าตรงตรงนี่คือแบบว่าอยากได้คู่ได้คิงเลยเนาะ
โดย
อา ๆๆ ๆบ่ต้องคุยหลาย
อยากได้คู่ชีวิตเด้อบ่ได้อยากได้คู่คุย บ่เอา
อือ ๆ ๆ บ่ต้องคุยหลายเนาะเอื้อยเนาะอืม
โดย แม่นแหละ
เสียเวล่ำเวลาแม่นบ่
แม่น
ก็คือแบบว่า อ่า ขอแต่ว่าจิตใจดี แนะนำได้ส่ำนี้เนาะ
โดย
จิตใจดีใช้ชีวิตร่วมเรา
ใช้ชีวิตร่วมเราได้ รักแพงลูกเรา
โดยๆ
รักแพงครอบครัว
อืม โดย ๆ ก็ เราก็รับได้เนาะ ก็คือว่าอยู่นำกันได้
โดย
เพราะว่าอายุเราก็หลายแล้ว ก็อยากมีคนดูแลหั้นแหละ เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะ
แม่น
อืมโดยๆ
พักผีพักไข้เนาะสาว
โดย
<chuckles> ลางเทื่อยามเจ็บกระเพาะข้อยยังปะลูกข้อยไว้ผู้เดียวเดะ
ๆ อื
ปะลูกไว้ผู้เดียวข้อยไปหาหมออยู่โรงหมอ
ม
สิบสองโมงกลางคืนข้อยก็ไป
ไปผู้เดียว โอ้ ตัวนี้แหละสำคัญเนาะเอื้อยเนาะ
สำคัญยามเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่แหละ
อืม เอื้อยน้องเดะซะเอื้อย
เอื้อยน้องผัด มีน้องสาวผู้เดียวก็อยู่นำแม่ แม่ก็บ่มีพ่อ
อ๋อ โดย ก็อยู่ห่างกันแม่นบ่นี่
พ่อก็เสียแล้ว อยู่ในบ้านใหญ่อยู่ในเซโน
อ๋อ โดย ๆ ก็คือว่า อั่น ครอบครัวนี่คือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ บ่ได้ทุกข์ได้ยากขลาดเขินติเอื้อย
ก็ขากเขินแหล้ว
ขลาดเขินแบบใด <chuckles>
บางอย่าง <chuckles> ขากเขินแบบว่าบ่มีผู้หาเงินให้นี่แหละ
โอ้ ขาดขาดตัวเงินนี่เนาะ
<chuckles> โดย
แต่เรือนชานนี่หลังบักใหญ่พู้นพี่น้องเอ้ย
โดย <chuckles> เฮ็ดเรือนเบิดแล้วเดะ
ก็งาม
ศาลบ่มีแหล้ว
อื ม โดย ๆ ย้านว่าจั่งเอื้อยฝากไว้ธนาโคะ ธนาคารพู้นเนาะ
<chuckles> บ่มีดอก
<chuckles> โอ้ บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
ขาดผู้หาเลี้ยงหาเกื้อนี่แหละ
อืม ขาดเงินเนาะ
โดย
อืม โดย ๆ ใช้จ่ายประจำวัน
แม่น
ชีวิตเราต้องได้ซื้อได้แลกคุมื้อเนาะ
แม่นแหละ เราขอไผบ่ได้เดะ
แม่น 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 อ่ะก็ประมาณนี้ละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็อยากมีคู่มีคิงคือเพิ่นว่าแนะนำเข้ามาแหละเนาะก็คือแบบอ่าขอให้แต่ว่าฮักจริงแต่ก็วางแต่งเลยแหละเนาะเอื้อยเนาะคือสิได้แต่งอยู่บ่ล่ะหรือว่าแบบเงียบไปเลย
โดย <chuckles> จัก บ่รู้คือกัน <chuckles>
<laughs> โดยอ่าเว้าบ่ได้เนาะแล้วแต่สิว่ากันเนาะ
สิมีบุญวาสนานำเพิ่นอยู่บ่เนาะ
อืมเอื้อยเพิ่นก็น้อยใจย้านบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
<laughs> โดย อ่ะจั่งใดก็ทางน้องก็ขอขอบมกขอบใจทางเอื้อยเด้อมาโอ้มาลมดิดนำเนาะโดยทางน้องก็สิได้อำลาพาจากได้ละบัดนี้อ่ะสบายดีเอื้อย
โดย โดย
โดยเนาะโอ้ยประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลกันได้มาโอ้มาลมนำเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอายุเพิ่นก็สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะคือรายละเอียดก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่เลือกคนเพิ่นว่าขอแต่ฮักจริงฮักเดียวใจเดียวเพิ่นว่าเนาะอายุหกสิบห้าปีลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยน้อยก็บ่เอาเพิ่นว่าเนาะโดยยันบ่เข้าใจกันเพิ่นว่าเนาะโดยก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็แบบบ่ติทุกข์ติยากหรือว่าร่ำรวยเนาะพ่อพี่น้องเนาะขอแต่ว่ามุ่งมั่นแล้วก็ฮักจริงแล้วก็อ่าช่วยกันทำมาหากินเพิ่นว่าเนาะโดยเฮือนซานลานแป้นเพิ่นก็ดังเบิกใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางผัวเพิ่นเป็นคนสร้างเนาะผู้ที่เสียชีวิตนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็ทั้งห้างและก็ทั้งไม้เนาะโดย อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คือทางสาวนวลก็บ่เคยเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถามหาถามหามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าอยากให้สาวนวลเป็นสะพานความฮักให้ก็ติดต่อสาวนวลได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไอ ดี ไลน์ Facebook อยู่หน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เห็นโฆษณาของสาวนวลก็อย่ากดข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะกรุณาเบิ่งให้สาวนวลจบแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี